อ่าสวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมาดู ET หน่อยเนาะวันนี้ร้อยสิบอ่าอาการมันเป็นยังไงนะพี่
มันเคกดังเก๊ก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 ครับ
อ๋อแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่
อ่าได้ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดิอ่ะ <coughs> ฟังเหมือนชาร์ปหลวมนะ โอ้โห
ดังผิดปกติเลยครับ
ไอ้ควันขาวนี่มันมันเป็นอยู่แล้วไง
มันเป็นที่แล้วแต่
โอ้ยเต็มพิกัดแล้วเนี่ย
ดังขนาดดังแบบ
มันเสียงเหมือนลูกสูบชนหัว
อ่านั่นแหละครับ
อ่ามันมันมันจะมีสองอย่างนะที่สันนิษฐานเอาเบาก่อน บูทปลายก้านพังนะครับกับข้อเหวี่ยง ชาบละลาย
มันดังผิดปกติเลยอะ
อ่าตอนแรกไม่ดัง
ไม่ดัง
ย่ำน้าอยู่ดีเป็นเลย
เขาก็ผมก็ย้ำแต่ผมไม่รู้สึกก็
อ่า
พอเปลี่ยนข้อปุ๊บ เราเดินออกไปห่างจากข้อเอ๊ะ
อ๋อได้ยินเสียง
ถ้าได้ยินเสียงก็ต้องย้อนกลับมาหาพ่ออีก
อ๋อ อ้าวได้ได้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอันนี้สันนิษฐานไว้นะครับสองอย่างอ่าดูที่ว่าจะเป็นอะไรกันแน่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ้าวเป็นไรอ่ะ ฮะโอ้โหเหลือแค่นี้นะ จะพอได้ครึ่งวันนะพี่ <laughs> โอ้โห แหมแน่นอนนะครับเนี่ยเหมือนตาเห็นเลยเนาะเออ แหมเป็นหมอดูได้เนี่ยโอ้โหไอ้การ
บอกไม่ดีเปลี่ยนเลย
โอ้ลายเลยขนาดนี้โอ้โหแสดงว่ามันขัดไอ้ไอ้นั่นนะ
เนี่ยสลักกระทุ้งคลิปล็อกกระเด็นเนี่ยปูดปอกไง
สลัก พอจะพอกได้ไหมล่ะปอกอ่ะ
อืม
โอ้โห โหดูว่าคันขาวเมื่อกี้เอาเนาะที่ว่าบึมบึมบึมนี่ หล่อถ้าเป็นร่องเลยนะเนี่ย โอ้โห แน่นอน โอ้พี่ก็ แหม่ต้องบอกว่า ทนใช้จริง <laughs> โอ้เอาโอเค เออ เป็นไงลูกปืนดีป่ะ โอ้โห
มารุม
จะหลุดหายไปไหนนะเขาเวียงเนี่ย เอาโอเคลองมาดูดิ
ถ้าหลบวาล์วนี่ต้องใช้แก๊สล่อเปล่า
อ่ะ ใช่ทีเดียว ทีแรกทีเดียวทีสองพี่ก็หมุนไปเลยปกติหมุนติดไปเลย เป็นยังไง <laughs> หรือจัดไปเลยเปล่ามาแล้วอ่ะเอาสุดไปเลย <laughs> อ่ะพี่ตัดสินใจไปก่อน อ่ะนะครับก็ <coughs> สำหรับเครื่อง ET เนาะก็ตัวนี้ อ่าใส่เป็นปอกล้อยี่เนาะแล้วก็เอานี้มาดูดิ แหมสูตรเลยเนี่ยสูตร อันนี้คือลดความร้อน อ่า ควักหลุมหน่อยนึงลดความร้อนนะครับอันนี้ก็ปอกอันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเหลือ ประกอบนะครับ
มี
ชุดสปริงใส่ไหมพี่ อ๋อเอาเดิมๆเลยไงอ่าโอเคได้
มีเปลี่ยนปรับหมุนหน้า
หมุนหน้าด้วยอ่าเปลี่ยนเป็นชุดมือหมุนหน้าแล้วก็อันนี้ก้านแท้ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อ่ะโอเค แหมไหนๆก็ทำแล้วพี่สปริงชุดเดียว
ใส่สปริงหรือเปล่า
เออ
เด้งเด้งหน่อยเข้มมันก็
เหมือนกันแหละใช่มันไหนเรานึกรีบขึ้นมานี่แหมอยากจะไปสักหน่อยอ่ะสปริงมันช่วยได้
ได้เลย
อ่ะจัดไปเลยใส่สปริงไปด้วย
แล้ว
เดี๋ยวพ่อก็ตกใจเลย
แหมเต็มระบบแล้วแหมไม่ใส่สปริงเลย <laughs> ผมผมเคยเจอนะพี่ใส่แคมได้ไหมแต่ไม่ใส่สปริงก็จะไปขังมันจะไปวิ่งยังไงวะรถอ่ะ
เมื่อวานเขาเมื่อวานเขายอมร้อยห้ากระจกแล้ว
เออแหมเนาะ แม่บางทีคนแก่เขาอาจจะอย่างว่าแหละกลัวพังบ้างอะไรบ้างนะนั่นแหละ
เขา คนที่บ้านทำกันแล้วพังเลย
โอ้โหพังกันดูคนขับเลยพี่โอ้โหบางคนมันมันเครียดหน้าดูมันก็อย่างว่าเนี่ย อ่ะก็อันนี้เดี๋ยวทากาวสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันขาดมาอะไรมันก็ยังกาวยังช่วยได้นะครับอย่างโอลิงนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว ขอประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผมอ่ะนี่สปริงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองหน่อยดิมา เอ้า
โอเคขึ้น
เดี๋ยวขึ้นนะ โอเค เบาได้ไหมเนี่ย สะพายได้ดัง สู้ดีเว้ย อ่ะโอเคนะครับก็ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ไง ใช้ได้ทุกทุกทุกอันใช้ได้อะ พอไปถึงงานได้ใช้ไม่ได้แกรถอะ
ร้อยห้ามันจะดีกว่านี้
จัดหรือเปล่าพี่ พอก่อน อ่ะเอาสเต็ปร้อยยี่ไปลองดูก่อนพี่ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ